ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ วันนี้เรามาในสภาพที่แบบยังแต่งหน้าไม่เสร็จดี เพราะว่าวันนี้เราจะมาลองเล่นเครื่องสำอางคอลเลคชันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งวางขายสดๆร้อนๆ แล้วก็เชื่อว่าเป็นคอลเลคชันที่หลายๆคนเนี่ยตื่นเต้นกับมันมาก เพราะขนาดเราเองเนี่ยยังแบบมือสั่นไม่หาย นั่นก็คือคอลเลคชันของ MAC ค่ะ เป็นคอลเลคชันที่ทำร่วมกับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นั่นเอง คอลเลคชันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย เพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการออกแบบทุกผลิตภัณฑ์เองนะคะ แล้วก็ยังเลือกใช้สีที่น้องเขาชื่นชอบ นั่นก็คือสีม่วงและสีเหลือง และก็ยังมีตัว L นะคะ เป็นคล้ายๆกับลายเซ็นของน้องนะคะ เป็นชื่อย่อจากลิซ่านั่นเองนะคะ อยู่บนผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเลย นี่อย่างตัวลิปสติกเห็นไหมว่าเนี่ยเป็นลายเซ็นน้องเขาเลยนะ ซึ่งในคอลเลคชันนี้นะคะ ก็มีของแบบเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกนะคะ blush on highlight eyeliner หรือว่าจะเป็น palette ตา ซึ่งเราอะตื่นเต้นกับของทุกชิ้นเลย เดี๋ยวเรามาทำการแบบ swatch รีวิวแล้วก็ใช้ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันเนาะอะเริ่มเลย เริ่มจาก palette ตาก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราชอบมากๆ ถ้าให้เลือกแบบ number one จากของทุกอย่างนะ ก็คือเราชอบอันนี้มากๆเลย เพราะว่า palette ตาอันนี้เนี่ยแบบสีสวยมากเลย นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าอายแชโดว์สีไหนที่เป็นชื่อน้องแมวของน้องลิซ่านะคะ ก็จะมีรูปเท้าแมวแปะเอาไว้แบบนี้เลย แล้วก็มีนี่นะคะ เป็นชื่อสีไอศครีมที่น้องลิซ่าเขาชอบทานด้วยนะ ชื่อสีว่า Milk Tea Ice Cream รู้สึกว่าสีของ palette นี้เป็นสีที่แบบใช้งานง่ายนะ เป็นสีออกโทนน้ำตาล แล้วก็มีพีชด้วยนะคะ เป็นสีที่แบบมันใช้ง่ายอะใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ อ่ะ เราจะจิ้มแล้วนะ เราจะเริ่มจากนี่นะคะ สีน้ำตาลเบจ สีอ่อนๆ ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย ส่วนตัวเราจะใช้สีเบสอันนี้นะคะ แบบมาทาที่ใต้ตาล่างด้วยนะคะ ให้มันเป็นแบบเงาลางๆ จากนั้นเราจะใช้เป็นสีอมพีชพีชเนื้อ matte อันนี้นะคะ มาทาบริเวณกระบอกตาของเรานี่แหละ แต่ว่าให้วงมันเล็กกว่าที่เราทาเบสไปเมื่อกี้ มันก็จะเป็นการเหมือนแบบเพิ่มมิติให้ตาของเรานะคะ สารภาพว่าวันนี้ตื่นเช้ามาก <laughs> ยังไม่ได้แงะขี้ตาออกเลย อ่ะตอนนี้เราก็ได้เงาของกระบอกตามาแล้วเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะเป็นทางแยกระหว่างเราจะไปโทนแบบน้ำตาลหรือว่าจะออกไปทางโทนชมพูดี สุดท้ายเราก็ออกไปทางโทนชมพูแล้วกันเพราะว่าสีน้ำตาลแต่งง่ายแต่งบ่อยละ เราจะจิ้มไปที่สีชมพูอันนี้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อ shimmer shimmer เสร็จแล้วก็มาทาที่หางตาตรงนี้นะ คือจริงๆก็คือทาให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้อย่างนี้อะไรแต่ว่า แล้วก็หมุนๆวงๆแบบนี้เลย คือเลือกโทนชมพูเพราะรู้สึกว่า palette เนี้ยโทนแบบอมพีชอมชมพูอ่ะมันน่ารักมากๆเลยนะ ก็เลยอยากจะทาโทนนี้แหละค่ะเพิ่มความสดใส และช่วงเนี้ยน้องลิศเขาก็คือทำผมสีชมพูไง ก็คือเกี่ยวกันไหม เกี่ยวไหมไม่รู้แต่ว่าอิงชมพูไว้ก่อน หาเหตุผลให้มันเอี่ยวกันจนได้เนื้ออายแชโดว์เขาดีเลยนะ คือเนื้อมันสีแบบจะว่าชัดมากก็ไม่ได้มากขนาดนั้น จะว่าอ่อนจนเกินไปก็ไม่ใช่อ่ะ มันเป็นโทนสีละมุนละมุนที่แบบใช้ง่ายอ่ะ แล้วก็ค่อนข้างเกลี่ยแบบได้ง่ายนะคะ คือมือใหม่หัดแต่งไม่ต้องกลัวการลงสีเลยอ่ะ ใช้ง่ายจริงๆ แล้วเราก็ใช้สีชมพูเดิมนะคะ มาทาที่บริเวณขอบตาล่างนะคะ บริเวณกึ่งกลางตาจนถึงหางตา แล้วก็เกลี่ยให้สีเขาฟุ้งๆนิดนึงนะคะ คือทาแบบนี้เพื่อให้ตาล่างนะคะ มันรับกับตาบน มาถึงสีนี้นะคะ เป็นสีไฮไลท์ คือหลายๆคนอาจจะมองว่าแบบ เอ๊ะ มันเป็นสีขาวหรอ หรือว่ามันเป็นสีน้ำตาล มันเป็นสีอะไร เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆแบบลายแมวอะเดี๋ยวเราจะลองสวอชให้ดู แต่พอสวอชออกมาคือสีมันน่ารักมากเลยค่ะทุกคน มันออกโทนแบบชมพูอ่อนๆ อมม่วงนิดๆนะคะ เป็นสีที่ Amazing มากๆนะ สวยมาก แล้วเราก็จะใช้สีนี้นี่แหละมาทาทับบริเวณเปลือกตาที่เหลือนะคะ ก็คือตรงบริเวณกึ่งกลางตาจนถึงหัวตา เห็นไหมทุกคน สีแบบน่ารักมากๆ แล้วพอมันโดนแสงอะ มันแบบสะท้อนสวยมากเลย คือมันแบบไม่อมชมพูมากเกินไปอะ มันดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเราจะลองใช้แบบแปรงดู เราว่าสีแบบนี้อะควรจะใช้นิ้วมากกว่านะ เพราะว่าใช้แปรงแล้วมันไม่ค่อยวาวเลยอะ เห็นปะ ความวาวมันแบบผิดกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้นิ้วมือของเรานะคะ แต้มไป สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะใช้สี shimmer ออกโทนแบบไข่ไก่ไข่ไก่ตรงนี้นะ มาแต้มบริเวณหัวตานะคะ แล้วก็บริเวณขอบตาล่างนะคะ ที่เรายังไม่ได้ทาอะไร ก็คือหัวตาจนถึงกึ่งกลางตา เปลือกตาสีน่ารักเนาะ แต่งตาเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ ซึ่งอายไลเนอร์อ่ะก็คือแพ็กเกจก็จะมีลายเซ็นลิซ่าด้วยเช่นกันนะคะทุกคน แล้วก็มาทั้งหมดสองสีนะคะ ก็คือสีดำกับสีน้ำตาล ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้ตาของเราดู soft ๆขึ้นนะคะ ก็ให้ใช้สีน้ำตาล ซึ่งวันนี้เราจะเป็นสาว soft ค่ะ เราใช้สีน้ำตาล แล้วสีน้ำตาลอันนี้เป็นสีน้ำตาลที่แบบดีอ่ะ นี่ มันเป็นน้ำตาลที่ soft จริงๆนะคะ ออกโทนน้ำตาลอ่อนๆอ่ะ คือสีดีมาก อายไลเนอร์เขาเขียนง่ายมากๆเลยนะ เนี่ยดูดิ เส้นคมมากเลย อันนี้เราไปดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเรียบร้อยแล้วนะคะ สีตาดีมาก ต่อมาเราก็จะมาปัด blush on กันนะคะ ตลับน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสีเมลบ้านะคะ เขาออกมาแค่เฉดเดียวเลยนะ ซึ่งเฉดสีนี้เป็นเฉดสีที่สวยมากๆ เป็นโทนนูดที่แบบนูดที่ดีอะแบบใช้ได้ทุกสีผิวเลย มันจะเป็นนูดที่แบบติดอมส้มๆหน่อยนะคะ สีดีมากเลยอะเป็นโทนสีกลางๆที่ไม่ว่าคนที่จะเป็นสายหวานสายฝอหรือว่าสายไหนชอบแต่งหน้าสไตล์เกาหลีหรือว่าสายฝออะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือใช้ได้หมดเลย ถึงแม้ว่า blush on จะมีสีเดียวแต่ก็ตอบโจทย์ได้เยอะนะคะ ดูสิ พอทาแล้วก็แบบแก้มดูสดใสขึ้นเยอะ ชิ้นเด็ดถัดมานะคะก็คือไฮไลท์นั่นเองไฮไลท์เขาก็ออกมาสีเดียวนะคะ แต่ว่าทีเด็ดก็คือหน้าตลับเขาจะเป็นดอกไม้ที่น้องลิซ่าเขาชอบนะ ซึ่งแบบเอ้ยไม่กล้าปาดไม่อยากปาดกลัวอะไรหาย แต่สุดท้ายเราก็ต้องใช้มันเลยเนาะ ว้าวมาก มันเป็นความว้าวที่แบบ everyday look อะมีความแบบธรรมชาติมากๆใสๆเลยนะ และสุดท้ายนะคะเหล่าบรรดาน้องลิปสติกนะคะเขาออกมารุ่นเดียวเลยค่ะ ก็คือรุ่น Powder Kiss นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่เราชอบเนื้อของเขามากๆเลยนะคะ มีทั้งหมด หก เฉดสี ชอบความที่แบบมีลายเซ็นน้องลิซ่าแบบเต็มๆในทุกแท่งเลยนะคะทุกคน และปอกลิปก็คือสวยมาก ส่วน applicator ของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบกลมๆแบบนี้นะคะ ทาปากง่าย บอกเลยว่าเราชอบเนื้อลิปรุ่นนี้มากๆเลยนะคะ มันเป็นเนื้อที่แบบคล้ายๆเนื้อแป้งเนื้อเบาสบายปากมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อมันนุ่มอะแบบดีอะชอบก็ออกมาทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันนะคะ โดยส่วนตัวสีที่เราชอบนะคะ ก็จะเป็นสีที่เราขึ้นดาวเอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็นสีที่เรารู้สึกว่ามันทำให้หน้าของเราดู bright ขึ้นนะ ความพิเศษก็คือเดี๋ยวเราจะทาให้ดูครบทุกสีเลยแล้วกันเนาะ เริ่มจากสีแรกเลยนะคะ อันนี้ชื่อสีว่า Rhythm and Roses สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เราชอบนะคะ คือทำให้หน้าเราดูแบบสว่างขึ้นอ่ะ มันจะเป็นโทนสีแดงอมส้มนะ สีต่อไปนะคะ สี Pink Roses ที่น้องลิสพูดถึง อันนี้จะออกเป็นโทนแบบสีชมพูตุ่นๆนะคะ ชมพูโทนแบบกุหลาบ อืม สีนี้เป็นโทนแบบสุภาพสุภาพนะคะ สีต่อมาอันนี้เราชอบที่สุดเลย Swoon for Bloom อันนี้เป็นโทนสีแบบสดใสสดใสอะ่ะ เป็นสีส้มที่แบบทำให้หน้าเราแบบสว่างกระจ่างขึ้นที่สุดเลยนะ สีต่อมานะคะ เราไม่แน่ใจว่าเราอ่านชื่อสีถูกหรือเปล่าสี Oat Pan นะคะ สีนี้จี๊ดจ๊าดที่สุดเลย อันนี้จะเป็นโทนแบบแดงอมชมพูติ่งฟ้าฟ้าเนาะสีต่อมานะคะ สี Fashion Sweetie สีนี้เป็นโทนแดงตุ่นที่เราชอบมากๆ ชอบที่สุดในคอลเลกชันนี้เลยไงเป็นโทนแดงที่ดีมากทุกคน สีนี้เราเชียร์สุดแรงและสีสุดท้ายนะคะ Sorry Not Sorry ค่ะ ตัวนี้เป็นโทนนูดส้ม เชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบสีนี้เป็นไงกันบ้างคะทุกคนฟินไหมบอกเลยว่าก้อยอะฟินมาก ทั้งแพ็กเกจเอยสีเอยหรือว่าเนื้อสัมผัสของเขานี่ก็คือแบบสมแล้วอะที่น้องลิซ่าเขาแบบตั้งใจเลือกทุกชิ้นเลยด้วยตัวเอง แล้วก็ยังมีไอเทมพิเศษด้วยนะคะ นั่นก็คือน้องกระเป๋าอันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่แบบสะพายได้จริงๆนะคะทุกคน และตรงนี้เนี่ยมีสลักเขียนว่า Mac x L นะคะ น้องน่ารักมากข้างในคือใส่ของได้จริงๆนะคะ นี่คือใส่เงินนะใส่กระเป๋าตังค์หรือว่าใส่มือถือได้นะคะ คือของใช้จำเป็นได้ส่วนหนึ่งเลยนะคะ น้องกระเป๋าน่ารักมาก และวันนี้นะคะเขาก็วางขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปสอยกันนะคะ เซตนี้เนี่ยเป็นเซต Limited Edition นะคะ มีขายแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น หมดแล้วหมดเลยหาไม่ได้อีกแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก้อยก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ และกลับมาเจอกันใหม่อีกที่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายรอรออยากให้ก้อยทำคลิปอะไรเนี่ย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะกลับมาอ่านถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำตามนั้นเลย